สวัสดีครับ ผมบอยจากบริษัท Get On Technology นะครับ วันนี้จะมาแนะนำตัว Storage ตัวใหม่ครับ ที่ชื่อว่า PowerStore ครับ ปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าทั้งในเรื่องของ Data หรือว่าเรื่อง Operation เนี่ยทำให้ Infrastructure เนี่ยจะต้องพัฒนามากยิ่งขึ้นและเร็วยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าดูตามกราฟเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่ปี สองพัน จนถึงปัจจุบันเนี่ย สองพันยี่สิบ เนี่ย Data เนี่ยเป็นตัวผลักดันให้ Storage เติบโตนะครับแต่ว่าตั้งแต่ สองพันยี่สิบ เป็นต้นไปเนี่ย ทั้งในมุมของ Data และ Operation เนี่ยจะส่งผลให้ Infrastructure เนี่ยพัฒนาได้เร็วยิ่งขึ้น เนื่องจากฝั่ง Operation เขาก็ต้องการในมุมของการ Automation หรือว่าความฉลาดมากยิ่งขึ้น การใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ Dell EMC ก็เลยมองว่าเราควรจะมี Storage ตัวใหม่นะครับ ซึ่งก็คือตัว PowerStore นี่เองนะครับ PowerStore เนี่ยมีคีย์หลักสำคัญ สาม เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องของ Data Centric นะครับ เรื่องของ Intelligent นะครับ เรื่องของ Adaptable นะครับ ในมุม Data Centric เนี่ยก็รองรับ Workload ได้หลากหลาย มี Performance ที่สูงนะครับ เรื่องของ Intelligent เนี่ยเรามี Machine Learning ที่มาช่วยจัดการดูแลระบบนะครับที่ใหญ่ยิ่งขึ้น ให้ง่ายยิ่งขึ้นได้นะครับ เรื่อง Adaptable เนี่ยเรามี tool ช่วย migrate ข้อมูลจาก storage รุ่นเก่าๆของ Dell EMC มาได้ง่ายยิ่งขึ้นด้วยนะครับ ปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่า workload เนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Database ไม่ว่าจะเป็น อี อาร์ พี เป็น Cloud Native App ก็ตามนะครับ แต่ละรูปแบบเนี่ยก็มีความต้องการในการ Connect นะครับ แตกต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Fiber Channel หรือว่า iSCSI ก็ตามนะครับ ในแต่ละ Connection เนี่ยก็อาจจะเป็นการใช้งานในรูปแบบของบล็อกที่เป็น Database หรือแอป เป็นรูปแบบของ Container หรือเป็นรูปแบบของไฟล์ ทั้งหมดนี้เนี่ย PowerStore สามารถรองรับได้ทั้งหมดนะครับ และยังมีเรื่องของ Always On Inline Data Reduction ที่จะช่วยลดความซ้ำซ้อนของข้อมูลครับ ตัวอย่างเช่นถ้าเราต้องการใช้ข้อมูลขนาดประมาณ สี่สิบ เทราไบต์นะครับ เราสามารถที่จะใช้ disk usable จริงๆของ PowerStore เนี่ยที่ สิบ เทราไบต์ได้เลย เนื่องจากว่าเราการันตีที่ Data Reduction ที่ สี่ ต่อ หนึ่ง นะครับ ตัว PowerStore เนี่ยภายในฮาร์ดแวร์เนี่ยก็จะแบ่งเป็น สอง node หรือ สอง controller นั่นเองทำงานแบบ Active Active นะครับ และเป็น end to end NVMe นะครับ รองรับได้ทั้งดิสที่เป็นรูปแบบของ NVMe หรือว่ารูปแบบของ เอส ซี เอ็ม ก็คือ Storage Class Memory นั่นเอง ทำให้ความเร็วเนี่ยมากขึ้นถึง เจ็ด เท่านะครับ แล้วก็ตัว latency เนี่ยลดลงถึง สาม เท่าเมื่อเทียบกับ storage ในซีรีส์ Unity เอ็กซ์ ที นะครับ มี plugin ที่ไป Connect กับฝั่ง VMware ก็ตามนะครับ หรือว่าฝั่ง Kubernetes หรือว่า Ansible เนี่ยทำให้จัดการได้ง่ายยิ่งขึ้น ลดเรื่องของ step ที่ต้องทำแบบ manual มันก็จะช่วยลดความเสี่ยงที่จะเกิดความผิดพลาดได้นะครับ การ Scale out หรือ Scale up เนี่ยสามารถทำได้ครับ แต่ต้องแจ้งเป็นข้อมูลไว้นิดนึงว่าตัว PowerStore เนี่ยมีทั้งโมเดล X และโมเดล T นะครับ โมเดลที่สามารถทำได้ทั้ง Scale up และ Scale out เนี่ยคือโมเดล T เท่านั้นนะครับ ในรูปนะครับเราจะเห็นได้ว่าถ้าเราต้องการ Scale up ก็คือขยาย disk ขยาย usable เพิ่มเติมเราสามารถเพิ่ม disk shelf ได้เลย แต่ถ้าเราต้องการให้มันมี การรองรับ workload ได้มากยิ่งขึ้นนะครับ เราสามารถขยายแบบ Scale out ก็คือเพิ่ม appliance ขึ้นมาอีกได้มากถึง สี่ appliance หรือว่ามากมากถึง แปด Active Active Node นะครับ เมื่อระบบมันใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ยเราก็มี Machine Learning ครับที่มาช่วยจัดการดูแลระบบให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น มัน Auto Detect Resource ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ให้เราได้ มันสามารถแนะนำให้เราได้ว่า Appliance ไหนที่ Workload เต็มแล้ว แล้วก็แนะนำให้เราย้าย run หรือ Volume เนี่ยข้ามไปที่ Appliance ที่ยังว่างอยู่ได้นะครับ และยังช่วยเราในการ Monitor ภาพรวม ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อ แนะนำเราได้ว่าเราจะ balance workload ยังไงให้เหมาะสมกับ Appliance ที่เรามีอยู่นะครับทำให้ลดเรื่องของการจัดการเนี่ยระบบทั้งหมดเนี่ยลงได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับในมุมของอต้องเป็น Storage Admin มาดูแลนะครับ โมเดลของ PowerStore เนี่ยจะมีตั้งแต่โมเดลพัน สามพัน ห้าพัน เจ็ดพัน นะครับ ซึ่งในแต่ละโมเดลเนี่ยเราจะต้องเลือกครับว่าเราจะใช้เป็นโมเดล X หรือว่าโมเดล T นะซึ่งจะต้องเลือกตั้งแต่ วันแรกในการ ซึ่งจะต้องเลือกตั้งแต่ครั้งแรกในการสั่งซื้อนะครับ ตัว PowerStore เนี่ยจะมาด้วยขนาด สอง U rack นะครับ ตัว controller เนี่ยมีขนาด สอง U rack ใน สอง U เนี้ยสามารถใส่ดิสได้ ยี่สิบห้า ลูกนะครับ ซึ่งเป็น NVMe ทั้งหมด หรือว่าจะเลือกเป็น เอส ซี เอ็ม ก็ได้นะครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นส่วนของ PowerStore T นะครับ
สวัสดีครับ ผมเชษฐ์ Get On Technology ครับ ต่อจากน้องบอยครับที่เราพูดถึงตัว Power Store นะครับ Power Store จะมีอีกมุมนึงก็คือเรื่องของ Adaptable นะครับ Adaptable ของตัว Power Store นะครับ ก็คือเรื่องของการใช้ Container Based Architecture นะครับอย่างตัวอย่างในภาพให้เห็นนะครับว่าตัว Container Based Architecture เนี่ยครับ มันช่วยให้เราสามารถที่จะพัฒนาตัว ความสามารถต่างๆของ Storage ได้เร็วขึ้นนะครับ รวมถึงสามารถที่จะ deploy System ต่างๆ ให้กับลูกค้าได้เร็วขึ้นนะครับ โดยที่ การ deploy นะครับของ System จะมีอยู่ สอง แบบครับ แบบที่ หนึ่ง ก็คือตัว Standard Deployment นะครับ Standard Deployment เนี่ยครับดังภาพที่เห็นเนี่ยครับก็คือการที่ deploy ตัว System ลงมาเลยนะครับ อันนี้ที่ based on อยู่บนโมเดล T นะครับ ที่เป็น PowerStore Model T ส่วนที่ สอง ครับ คือ Hypervisor Deployment นะครับ Hypervisor Deployment คือการที่มี Hypervisor มาคั่นตรงกลางนะครับ แล้วนำตัว Container Service ที่เป็นของ PowerStore ลงมาติดตั้งนะครับ ซึ่งทำให้เรามีความสามารถพิเศษเพิ่มขึ้นในโมเดล X นะครับ ก็คืออย่างภาพที่เห็นนะครับ ก็คือตัว Apps on Apps on คืออะไร Apps on คือลูกค้าสามารถสร้าง Virtual Machine ขึ้นบนตัว Storage ได้นะครับ แล้วเอาไปใช้งานยังไงนะครับ เอาไปใช้งานคือการที่ลูกค้ามีสาขาอยู่ที่ต่างจังหวัด เราไม่ต้องลงทุนเซิร์ฟเวอร์ เราไม่ต้องลงทุน Storage เราสามารถเอาตัว Storage ตัวนี้ครับไปตั้ง แล้ว run Virtual Machine อยู่ข้างในนะครับ โดยที่อย่างภาพที่เห็นครับ จะเห็นว่า Data ไม่ว่าจะเป็น Data ของกล้อง ซี ซี ที วี หรือจากรถ ข้อมูลต่างๆที่เก็บมานะครับ สามารถจะเข้ามา process บน Storage ได้ก่อนนะครับ แล้วหลังจากนั้นครับ แล้วในมุมของการใช้กับ Data Center ล่ะ เราทำงานยังไง ก่อนหน้านี้ครับเราเคยมีเรื่องของการทำ เอช ซี ไอ Hyperconverged Infrastructure นะครับ อย่างตัวโมเดลตรงกลางครับ ก็คือตัว VxRail ที่เป็น เอช ซี ไอ ของเรานะครับ เราสามารถทำงานร่วมกันได้ ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะที่เป็น อี เอส เอ็กซ์ Server ในลักษณะของที่เป็น เอช ซี ไอ หรือตัว PowerStore โดยที่ Data เนี่ยครับสามารถที่จะวิ่งข้ามกันได้นะครับ ซึ่งนี้เป็นถือว่าเป็นจุดเด่นอีกอันหนึ่งของ Storage ที่ไม่มีใครทำได้นะครับ ต่อมาตัวโมเดล X นะครับ PowerStore X เนี่ยจุดเด่นของเขาคืออะไรนะครับ จุดเด่นของเขาอย่างแรกคือเรามองเรื่องของ Data เป็นหลักนะครับ โดยที่ลูกค้าสามารถที่จะเอา Data ไปเก็บและรันบนตัว Storage ตัวนี้ได้เลยนะครับ สอง ครับ พอทำแบบนี้ได้สิ่งที่เกิดขึ้นคือเรื่องของ latency จะน้อย เพราะเราไม่ต้องผ่านสวิตช์ต่างๆนะครับ ทั้งหมดเนี้ยครับที่ผมเล่าของตัวโมเดล X นะครับ ผมขออนุญาตสรุปแบบเร็วๆให้ฟังนะครับว่า หนึ่ง เรื่องของ Data Centric Dell EMC นะครับ มองถึงเรื่องของการที่จะ utilize data ของลูกค้า ให้ลูกค้าสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น โดยที่ไม่ต้อง migrate นะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นอย่างอย่างภาพที่เห็นครับ ไม่ว่าจะเป็น Extreme I O Unity นะครับ หรือ Compellent นะครับ Product ของ Dell ทั้งหมดเนี่ยครับ เมื่อต้องการอัปเกรดเปลี่ยนเป็น PowerStore สิ่งที่เราทำคือเราสามารถจะช่วยลูกค้าในการดึง Data จากตัว Storage เก่า โดยไม่กระทบกับข้อมูลลูกค้าและ Business ของลูกค้านะครับ ส่วนที่ สอง ครับ ส่วนของ Intelligent Intelligent เนี่ยครับ นอกจากอุปกรณ์ที่เราเอาไปตั้งให้แล้ว จะใช้งานได้มีประสิทธิภาพที่สูงแล้ว เรายังมีระบบที่ช่วยในการ Monitor แล้วก็ predict ว่าในอนาคต Storage เราจะเต็มไหม หรือจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นกับ Storage ของเรานะครับ ตรงส่วนนี้ครับทำให้ช่วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทำงานได้ดีขึ้นเร็วขึ้นนะครับ คนที่ดูแลระบบเอาเวลาไปโฟกัสเรื่องอื่นได้มากขึ้นนะครับ ส่วนที่ สาม ครับคือ Adaptable Architecture Adaptable Architecture นอกจากที่เราจะเอาข้อมูลต่างๆ มารวมไว้ใน storage ตัวเดียวกันได้นะครับ อย่างที่ภาพที่เห็นนะครับ เรายังสามารถที่จะ scale ทั้ง scale up และ scale out นะครับ ส่วนสุดท้ายคือเวลาเราใช้งานไปมีฟีเจอร์ใหม่ หรือฮาร์ดแวร์ชิ้นเก่า หมด warranty ต้องการอัปเกรดเป็นชิ้นใหม่นะครับ ทั้งหมดเนี่ยครับ Dell EMC คิดให้สามารถที่จะโยกย้าย Data โดยไม่ต้องมีการ migrate ในอนาคตเพิ่มเติมนะครับ ทั้งหมดครับที่ผมเล่าให้ฟังนะครับ ก็จะเป็น key หลักๆ ไม่ว่าจะเป็นของ Data Centric นะครับ Intelligent และ Adaptable ของตัว PowerStore นะครับ ซึ่งฟีเจอร์ทั้งหมดสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลต่างๆ ได้อย่างเช่นที่ Partner Login จะมี Demo Center ให้เข้าไปดูได้นะครับ กับส่วนที่ สอง ครับก็คือการที่เข้าไปดูที่เป็น PowerStore Video ต่างๆนะครับ แต่ถ้าทางลูกค้าหรือทาง partner ของเราอยากเห็นตัวจริงนะครับ หรืออยากลองเล่นฟีเจอร์ต่างๆ หรือเอาไป test performance ใช้งานจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ performance เรื่องของการทำ deduplication นะครับ วันนี้ทาง Dell EMC และ Get On Technology มีอุปกรณ์ demo ตั้งอยู่ที่ Get On Technology นะครับ ยังไงวันนี้ผมฝากตัว Product Power Store ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ